ใช้งานรถเกี่ยวอยู่ดีๆทำให้ราวใบมีดถึงขาดบ่อย เรามาหาสาเหตุและวิธีแก้ไขกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โน้ตวรฤทธิ์กับรายการคู่หูดูแลรถ ผู้ใช้งานรถเกี่ยวส่วนใหญ่อาจจะเจอปัญหาราวใบมีดขาดบ่อยๆ วันนี้เรามาหาสาเหตุและวิธีแก้ไข ว่าวิธีป้องกันที่จะไม่ให้ราวใบมีดขาดบ่อยๆ เราจะทำยังไง แต่สิ่งที่สำคัญอย่าลืมเรื่องความปลอดภัย อันดับแรกต้องจอดรถแล้ววางหัวเกี่ยวบนพื้น ดับสวิตช์กุญแจ แล้วถอดสวิตช์กุญแจออกมาทุกครั้งนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับให้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับใบมีดทำงานแค่คนเดียวเพื่อความปลอดภัยนะครับ สาเหตุที่ทำให้ชุดราวใบมีดขาดบ่อยๆ มีอยู่ 2 ปัจจัยหลักด้วยกัน นั่นก็คือ 1. วิธีการบำรุงรักษา แล้วก็ 2. การปรับตั้ง เรามาดูหัวข้อแรกวิธีการบำรุงรักษา การบำรุงรักษาที่ถูกวิธี หลังจากการใช้งานทุกครั้งต้องทำความสะอาดชุดราวใบมีด พร้อมกับหยอดน้ำมันหล่อลื่น หัวข้อที่ 2 วิธีการปรับตั้งหรือวิธีการประกอบ นี่คือการป้องกันที่จะไม่ให้ราวใบมีดขาดบ่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หัวข้อแรกนะครับ ให้ประกอบโดยใช้ mark ที่เพลานะครับ กับร่องบาก ต้องประกอบ mark กับร่องบากให้ตรงกัน หัวข้อที่2นะครับ ให้วัดระยะปลายเพลากับคันชัก ให้ได้ระยะ 10.5 มิลนะครับ ให้ได้ 10.5 มิล ตามนี้เลย หลังจากนั้นล็อกโบลต์ให้แน่น นี่จะเป็นวิธีการป้องกันที่จะทำให้ชุดราวใบมีดของเราไม่ขาดบ่อยนั่นเอง หลังจากดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการบำรุงรักษาและการแก้ไขปัญหาอย่างง่าย หวังว่าผู้ใช้งานทุกท่านจะนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับรถเกี่ยวของทุกท่านได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสยามคูโบต้าเพื่อเป็นการติดตามข่าวสารความรู้อยู่เรื่อยๆ หากมีคำถามสามารถถามคำถามมาได้ภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ